คุณรัชดาวรรณ วงศ์จรัสวิจิตรผู้มีบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ท่านอัครอภิมหาเศรษฐี ผู้มากด้วยบุญญา มีจาคาปัญญายิ่งในปัตตภี ท่านร่วมบุญงานจับสลากภัต บุญเป็นวัดประจำเดือนเหมือนราศี ที่ทำน้อยแต่ก็เหมือนทำมากดี เพราะมุ่งที่ถวายสงฆ์เป็นสังฆทาน แต่ท่านทำมากกว่าใครทำนั่น บุญท่านนั้นจึงมากมายมหาศาล เพราะทำแล้วทำอีกในทุกการ กระแสทานแห่งบุญจึงใหญ่กว่าใคร และดวงบุญก็โตใหญ่ไม่น้อยนะ เพราะสังฆะนั้นเป็นบุตรพระชินสี เป็นเนื้อนาบุญญเขตแห่งความดี ทำทุกทีมีสุขใจชื่นบาน เมื่อยิ่งทำยิ่งตอกย้ำว่าเมื่อใด จับสลากที่ใดในทุกสถาน จะได้ซึ่งที่หนึ่งตลอดกาล เพราะบุญทานสลากนี้ช่วยดล ขอคุณรัชดาวรรณผู้เพลิดเพลิน เตรียมใจกายให้สบายรองรับผล ให้บุญสลากภัตนั้นช่วยดล ไม่มีจนมีแต่รวยยิ่งขึ้นไป ให้ใจเรารวมหยุดได้สำเร็จ ทำเสด็จผุดขึ้นงามสดใส ใจชุ่มเย็นปีติสุขในภายใน ชีวิตใสมีแต่ความรุ่งเรือง
แม้ปิ่นโต จะมีเพียงเท่าเดียว แต่ก็เอี่ยวพระเณรหมดทุกองค์ เพราะเราไม่เฉพาะเจาะจง ถวายสงฆ์ทั้งหมดเป็นสังฆทาน สลากภัต